ปิ้งปลา ตำบักฮุงหัวเหลืองบักฮุงเฮิม
ขอบคุณครับ
ใส่บักกอก
เออ
เด็ดใบกระเทียมใส่ ได้ปลาขาว
อืม
ปิ้ง
อืม
กิน หมดเท่านั้นความแซ่บ อันนี้คือเจ้าของเลี้ยงไว้เด้อครับแต่ว่าเหลือซ้ำนี่ละหมดหนอง
เดี๋ยวซ้ำนี่
อ่า
อืม
สแกนแล้วว่าเหลืออยู่ซ้ำนี่
แต่ว่าน้ำนี่คือว่าเหลือหลายอยู่
น้ำนี่ ท่วมหัวไอ้ยักษ์
น้ำท่วมหัว บาดไปเบิ่งแล้ว
ก็สิได้
อืม
บอกเขาไปเอานี่ว่าน้ำมันบอกว่าน้ำเพียงหัวเขา
น้ำเพียงหัวเขาบาดไปเบิ่งแล้วเกือบท่วมหัวเย็นมือ
แน่น
มิฉะนั้นก็เอามาซ้ำนี่ล่ะ
เอามาสมี
เออพี่น้องเอามาซ้ำนี่เพราะว่ามันเกิดจากคู่ยักษ์ที่เพิ่นบอกว่า อ่าปลาน่ะ น้ำสิบกสิบก้อนแล้ว น้ำตัวนี้เดียเพียงหัวเขาผมพอนะเมื่อวานนี่เพิ่นก็ไปเอาปลาครับพี่น้อง
มันเป็นมันสูงไหลนี่เนาะ
อืม เมื่อวานนี่เพิ่นก็ไปเอาปลา อืมเอาปลา มาได้หลายเติบอยู่ อืม ผู้อยากเอ้ยมาทายน้ำเด้อนี่อันปลาตัวขนาดซ้ำนี่มีทางเดียวคือต้มต้มสมใส่บักกอก เท่านั้นทางแซ่บ น้องครับเบิ้งมาดคู่ยักษ์เพิ่นนี่คือ ผู้บ่าว สมัยก่อนที่มาตั้งแต่กรุงเทพกรุงไทยนะ ไปกรุงเทพกรุงไทยแล้วก็มาบ้านเกิดเมืองนอนแล้วก็ ย่างไปเล่นเฮียนนั่นเฮียนนี่
น้ำรถป่าป้า
<laughs> น้ำมาน้ำรถผ่าป่าอืม มื้อนี้หนาวจักองศาคู่ยักษ์ได้ฟังข่าวบ่
ยังมา
บ่
ไม่
บ่รับเลย
นอนหลับเลย หนาวอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เด็กน้อยตัวทอโป้มือนี่มันหนาวเป็นเด้อ
หนาวเด้อ
หืม หนาวเป็นอยู่ หนาวก็เอาเมียตัวเท่า เอาเมียมันเศร้าหนาวเด้
โอ้ย
คือเก่า
ไม่ชอบละ
บ่แม่นบ่เนาะเนาะ
นั่นน่ะมองมันหนาวจริงอ่ะ
เออ
มันยากต่อห่ม
เออมันญาติผม เอาเมียเฮากะหาเอาคนสีอ้วนๆตัวช่วงหน้าหนาวนี่
เอาไม่ยังหนวดทุ่งอ้วน
<coughs> เอามาแหม่งคนอ้วนๆติ บูเสียงคือเสียงคือเปลี่ยนไปเถอะวะ เสียงปานใส่เสียงหลายเนาะ มือ
บ่ได้ไปแล้วร้องเพลงกัน
พี่เออมือแรงนี่สิได้พาเพิ่นไปคอนเสิร์ตพี่น้องครับคอนเสิร์ตอยู่จังหวัดหนองคายนี่แหละไปร้องเพลงงานบวช อ่าร้องได้บ่ล่ะเสียงแหบปานนี่ได้คือเก่าบ่
ใจเด้อ
อืม มือ มือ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 แรงนี่เล่นอยู่ไสก่อยยันมือแรง
ใช่
อยู่หนองคายงานบวชบ่ งานบวช คู่ยักษ์ก็สิร้องเพลงแมวพาเที่ยว แต่ว่าร้องได้อยูนบ่ ถ้าร้องบ่ได้ตายใจแดเลยเด้ กินมาจำเขาเจ้ามาแล้ว
ตอกใส่หน้าผากเอานี่เนาะ
บอลสิแตกมัดจำเลยกะ
เดี๋ยวแต่แม่มันสิ
เดี๋ยวแต่
กูไม่ได้รับเองว่าที่
เออแล้วแต่เขาสีวุ่นแล้วแต่เขาสีไว้วุ่นไว้ เป็นศิลปินนี่หัวใจหลักคือหนึ่งต้องซื่อตรงต่อ งาน แม่นกับของเออ
ซื่อตรงต่อเวลานัด
เออฟัง
ซื่อสัตย์ต่อท่านผู้ชม
เออจำไว้
อย่าหลงค่าล้มคำเยินย่อ
อ่า
จื้อไว้
กับของดูมันเข้ามานั่นเป็นศิลปิน
สโลแกน
เออ
ของพ่อหนิงหนอง
เออ
จื้อไว้
อันแรกยังก่อนอันแรกยังก่อน
ซื่อสัตย์ต่อท่านผู้ชม
เอามาที่ความหมายแปลให้เพิ่นฟังนะ
ซื่อสัตย์ต่อท่านผู้ชมนี่คือเขาหักเขาแพงเขา
อืม
เขานัดไปก็ต้องไป
เออ
เออ ซื่อตรงต่อเวลานัด
เออเอา
อันนี้คือเวลานี่ต้องเป๊ะ
เป๊ะ
บ่แม่นว่าเขานัดขึ้นเวทีทุ่มหนึ่ง
เออ ไปขึ้นสามทุ่ม
ตีสองยังบ่ทันได้มาฮอดอยู่
เอออย่าเฮ็ดแท้ๆอันที่สาม
อย่าเฮ็ด
ที่สามรถไปหมด
อันที่สามยังก่อน
รถไปบ่ฮอด รถไปบ่ฮอดมึงก็ต้องโทรบอกเจ้าภาพ
อันที่สามนี่คืออย่างซื่อตรงอย่าอย่าหลงคำเย็นจ้ะ
เออ อย่าหลงคำเยินย่อ
เออ
คันเขาว่าดัง
เออ
ก็อย่าเล่นโต
อย่าเล่นตัวหลาย อย่า
อันนี้อย่าหลงคำเยินย่อ
บ่มันดังสามสิบสี่สิบกิโลเด้
เออกูเห็นแล้ว ซุ้มดัง สามสิบโลนั่น
เออ
มาดวสัน
เออ ดังสามสิบโล
คนถามก็ว่าอยากปาก
เออ
อย่าเฮ็ด
อย่าเฮ็ด เออ จำได้แล้วเนาะ จำได้แล้วตัว
จำไม่คืนใจ
จำไม่ขึ้นใจคิดสิเป็นศิลปินน่ะ แล้วเรื่องเรื่องผู้หญิงผู้หญิงก็คือกันอย่าไป
อืม
นั่นเขา
ไม่ยาไม่ยิง
เออ เออ
อย่าไปหลง
เออ
อย่าไปหลงละเรื่องใน ในกาม อันมีผู้แสบผู้สาวแล้วบอกกูพี่
เออ
โอ้
เอา กูเฒ่าแล้ว
เอาร้องมึงร้องคือจังน้อยแมวแมวมึงจังน้อยสิได้ว่าเสียงแบบนี้กูฟังแล้วมันเป็นคือจังเป็นเสียงเป็นหวัดถึงว่าร้องมึง
แมวแมวแมว
วางร้องจนไหมแมวแมว
แมวแมว
กินข้าวแล้ว
แมว ไปเที่ยวไทย
เออ
แมวบอกไปน้องคาย
เออ
แมวบอกไปน้องคายแล้วชวนมาไปเที่ยวเมืองไทย